สวัสดีจ้าพี่น้องป้องป่ายสุผู้สุคนจ้ามาพ้อกับพี่แรมมี่ ESan reviews จ้า มื้อนี้พี่แรมมี่พาพี่พาน้องมาเบิงสวนของพ่อวัดกับพี่แรมจ้า ตอนนี้ก็ผ่านไปสองเดือนกว่าๆเกือบสามเดือนเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็มาเบิงผลงานของพ่อวัดกับพี่แรมจ้า อันนี้ก็จะเป็นคลองไส้ไก่จ้ะพี่น้องที่พ่อวัดขุดไว้เนาะเฮาก็ได้ปลูกผักหลายอย่างจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นผัก กรีนคอสจ้ะพี่น้อง นี่ ผักกรีนคอสกำลังงามจ้ะ เห็นเพื่อนเอาไปขายต้นละสิบบาทเด้อพี่น้องนี่ นี่จ้ะตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็ พอเก็บไปกินแล้วจ้ะพี่น้อง เมื่อเช้านี่เก็บไปกินไปเฮ็ดโรงทานโอ้ยจะแม่นแซ่บจ้ะพี่น้องกินกับลูกชิ้นทอดแหมโอ้ยกรอบๆดีดีเอามาเบิ่งทางนี้ ทางนี้เป็นหน้าสวนจ้ะ พี่แหลมก็ได้ปลูกดอกทานตะวันไว้ว่าสิปลูกแบบสามแถวยาวๆใช่ไหมพี่น้อง เกิดดีดีเบิ่งดูพุ่นนะจ้ะเกิดดีคักพุ่นน่ะ <laughs> ความสุขจ้ะพี่น้องความสุขยามมื้อเช้านี่โอ้ยมาเบิ่งมาหดผักจะแม่นมีความสุขหลายพี่น้องเอ้ยจ้ะ นี่ผักทั้งพุ่นก็สิเป็นกะหล่ำจ้ะพี่น้องกะหล่ำกำลังบง บงได้ นี่นะจ้ะบงตอนนี้ก็ติดแล้วนี่กะหล่ำเด้อพี่น้องเด้อ ทั้งพุ่นก็สิเป็นผักเล็ดคอดจ้ะ นี่ผักเล็ดคอดนะจ้ะมันก็สิออกสีม่วงๆเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเบิ่ง พี่แหลมปลูกผักเล็ดคอดไว้นี่นะจ้ะ ผักเล็ดคอดเนาะปลูกไว้แปลงหนึ่งเอาเป็นตาที่ได้กินเป็นหนาบ่พี่น้องว่า ทั้งพุ่นก็สิเป็นผักบุ้งจ้ะผักบุ้งสีเขียวนี่จ้ะ ปลูกแซมๆกันไปเทิงผัก บุ้งเอ่อเทิงผักกะหล่ำเทิงผักกาดจ้ะเทิงผักซีเอา ทั้งนี้ก็สิเป็น เพาะอันดอกไม้ไว้นี่ล่ะจ้ะ เพาะไว้ในถาดหลุม พี่แหลมกะ นี่ล่ะความสุขยามมื้อเช้ามื้อแลง ก็สิอยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะเนี่ย เอาสิพาไปเบิ่งว่าพ่อวัด เลาเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิเป็นรกๆแหน่เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> สวนก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะเอา สิพาเบิ่งเรียบๆไปเอา พี่น้องสิพาไต่คลองใส่ไก่ไป เรียบๆไป ยามมื้อแลงยามมื้อเช้ามาหดผักยามมื้อเช้ามื้อแลง โอ้ยแต่แม่นมันมีความสุขดีพี่น้องเอ้ยพุ่นนั่นล่ะจ้ะ ทางพุ่นก็บงผักไว้คือกันจ้ะ ทางพุ่นสิเป็นผักเอ่อ สลัดแต่ว่ามันสิเป็นอีกประเภทหนึ่ง ผักสลัดมันสิมีหลายอย่างไหมพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นเอ่อ อิหยังเนาะจำชื่อบ่ได้อันนี้ก็จะเป็นผักสลัดอีกแบบหนึ่งแต่ว่า กินแล้วมันสิแซ่บแหมนี่อันนั้นก็จะเป็นมินิคอส แล้วทางพี่ก็สิเป็นอัน ผักขึ้นฉ่ายนะจ้ะพี่น้องเห็นบ่ผักขึ้นฉ่ายกำลังใหญ่ จ้ะ นี่ แปลงนี่ก็ใหญ่แล้วจ้ะนี่อันนี้ผักขึ้นช่ายขึ้นช่ายเพิ่นก็ขายโอ้อันต้นหนึ่งสิบห้าบาทซั่นว่าเนี่ยเอ้าพี่แรมว่าเอ้าปลูกกินสิบ่ดีกว่าอยู่บ่ซั่นว่านะอยู่นี่พี่แรมเน้นแบบปลูกแบบอินทรีย์แม่จ้ะพี่น้องปลูกแบบเกษตรอินทรีย์จ้ะเอามื้อนี้มื้อแลงนี่ก็นี่มาถ่ายคลิปสู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะอันนี้ก็สิเป็นทางเข้าทางเข้าสวนจ้ะนี่พี่แรมก็ปลูกดอกอันบัวสวรรค์ไว้ทั้งสองข้างนี่มันก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะจ้ะทางเข้าสวนนี่ก็สิเป็นแบบประมาณนี้เลยพี่น้องฝั่งนี้เนาะก็สิปลูกอันดอกทานตะวันคือกันจ้ะนี่มันกำลังใหญ่นี่เพาะได้อาทิตย์นึงแล้วเจ็ดมื้อแล้วจ้ะนี่จะได้ย้อนออกอยู่พี่น้องมันหลายโพดจ้ะที่แรกพี่แรมว่าเอ้ามันจะเกิดบ่ว่าซั่นว่านะข้างนี้บ่นี่เฮ็ดทำความสะอาดได้จ้ะนี่มันยังมีเศษๆของใบไม้อยู่จ้ะก็สิประมาณนี้ล่ะนี่ทั้งหลังก็จะเป็นต้นอันกล้วยต้นมะม่วงเอาเห็นพ่อวัดบ่จ้ะพ่อวัดจ้า
สวัสดีครับ
ทักทายพี่ทางในทักทายน้องเขานะจ้ะ <laughs> บอกผิดเราตื่นอันนี้ก็จะเป็น
สวัสดีครับพี่น้อง
บรรยากาศของ
บรรยากาศยามมื้อแลง
อ่าน้าพ่อวัดกับพี่แรมเนาะจ้ะเนาะนี่ก็จะเป็นบรรยากาศสบายๆดอกไม้ดอกไรก็สิบ่ทันได้หลายบันไดจ้ะทางปุ่นก็สิมีดอกไม้แซมๆอยู่จ้ะปุ่นละทางพี่ก็
กำลังเบิ่งพื้นที่
กำลังเบิ่งพื้นที่หยังพ่อ
ว่าจะเพิ่มเติมเฮ็ดเอ่อที่ปลูกดอกไม้ครับ
จ้ะ
เฮ็ดที่ปลูกดอกไม้บริเวณนั้น
จ้ะ
ว่าสิไปเสียหญ้า
อืมมีดอกอีหยังนั่นน่ะพ่อดอก
ก็จะมีพวกเอ่อบานชื่น
จ้ะแพเซี่ยงไฮ้
แล้วก็
อันนี้บานชื่นอันนั้นสามปีบ่เหี่ยวเนาะพ่อเนาะ
สามปีบ่เหี่ยว แม่น
จ้ะปลูกไว้อันนี้ก็จะเป็นแบบสวนหย่อมน้อยๆจ้ะพ่อวัดแล้วก็เฮ็ดไว้นี่ล่ะบ่ทันได้รดน้ำอันนี้มันเป็นบรรยากาศยามมื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อพ่อวัดอันเฮ็ดหยังอยู่ไสก็ว่าหั้นพาไปเบิ่งหน่อยจ้ะ
เป็น ตรงนั้นครับ
จ้ะเอาพาไปเบิ่งแหน่
จะไปเสียหญ้า
เฮ็ดหยังก็พ่อ
เอ่อดายหญ้าครับ
จ้ะ
เพราะว่าจะเตรียมสำหรับเฮ็ดแปลงเพาะพันธุ์เอ่อพวกดอกไม้
ที่แรกเขาว่าสิม้างสวนหม้องหั้นออกเฮ็ดเป็นอันไปปลูกผลไม้ไว้แต่กินเนาะ
ที่เหลือ ก็สิเฮ็ดขยายไปเรื่อยๆ
จ้ะบัดนี้มันทรงแล้งๆก็เลยโยๆไว้หม้องนี้ก่อน
แม่นอยู่
ฮอดยามหน้าฝนจั่งเอาสิหมากไม้ลงมาใส่อีกแล้วเบิ่งดอกกุหลาบดูพุ่นน่ะไร้ใบอีหลี
ส่วนมากจะเป็นเอ่อพวกดอกไม้พื้นเมือง
จ้ะ
คือปลูกปลูกตอนนี้สำหรับที่จะขยายพันธุ์
จ้ะช่วงนี้มันสิ
ในหน้าฝน
ดูแลยากแหน่เพราะว่ามันเข้าสู่ฤดูร้อน
แม่น
ฝนก็บ่ค่อยตกอันนี้เบิ่ง
ต้องต้องรดน้ำซุมื้อ
ดอกดาวเรืองนะพี่น้องเป็นยุ่มเป็นยุ่มน้อยๆอยู่ปลูกแบบบ้านๆอีหลีจ้ะเนี่ย
แม่น
ก็คอยติดตามตอนต่อไปว่าจะว่าเฮาสิปลูกแล้วมันสิเป็นจั่งใดเนี่ยทางนี้ก็สิมีบักพริกบักเขือบักฮุ่ง
เป็นสวนน้อยๆ
เป็นสวนน้อยๆจ้ะ
กำลังเริ่มต้นพัฒนา
แม่นต้นกล้วย อันนี้เป็นกล้วยตานีเนาะพ่อเนาะ
แม่นอยู่จ้ะ
กล้วยตานีพี่แรมปลูกไว้เพื่อที่ว่าพี่แรมจะได้เฮ็ดงานฝีมือ จ้ะ
เอาใบ
เอาใบปลูกปลูกเอาใบ จ้ะบ่ได้บ่ได้ปลูกกินหมากเด้แต่ว่าปลูกเอาไว้ถ้าใช้ใบเฮ็ดพวกบายศรีสู่ขวัญหยังซี้แหมจ้ะ
เป็นงานใบตอง
ทางพุ่นก็สิปลูกผักอยู่เนาะพ่อเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่ล่ะจ้ะ ยามมื้อแลงก็สิอยู่จั่งซี้ล่ะ อันสวนก็สิรกแหน่เด้อพี่น้องเด้อ จ้ะ
กำลังพัฒนา
กำลังพัฒนาไปเรื่อยๆนี่ก็บักพริกบักเขือ
ไปเรื่อยๆ
จ้ะนี่ เป็นคุ้มไผคุ้มมัน นี่ล่ะเราเน้นปลูกแบบเกษตรอินทรีย์แหมพี่น้อง
จะบ่ใช้สารเคมีหรอกครับ
จ้ะ อันนี้ก็บักเขือเราใกล้จะกินหมากแล้ว แต่ว่ามดหลายหลายนะพ่อเนาะ
แม่นอยู่
อันนี้ก็สิเป็นแก้วมังกรที่ปลูกไว้ แซ่บๆหวานๆนี่หม้องนี้แก้วมังกรนี่จ้ะ
มื้อนี้ลมแฮงแล้วมีเห็นบ่
มื้อนี้ลมแรงเพิ่นว่าฝนสิตกเดะป๊าดอันนั้นแหมปลิวแล้ว
ลมพัด
อันนี้ก็สิเป็นผักเอ่อ ผักสลัดแต่ว่าอีกเป็น มันชื่อหยังก็รึจำบ่ได้
มันกินคอดบ่
บ่แม่นกินคอดอันนี้สิเป็นผักสลัดอีก
ประเภทหนึ่งจ้ะ
อีกอันหนึ่งมันชื่อหยังบุจ้าจำบ่ได้แหม
เอามาทดลองปลูก
ปลูกแล้วไก่เคี่ย มันกำลังงามเด้อเนี่ยพ่อมันกำลังงามนี่ล่ะจ้ะ
แม่นอยู่
มื้อนี้ก็สิตัดผักกินคอดไปกิน จ้ะ บักเขือเป็นหมากแล้วพี่น้อง มาเบิ่งมาเบิ่ง ปลูกบักเขือไว้เป็นหมากแล้ว นู่น <laughs> เก่งบ่พี่น้องโอ้ยหัดปลูกผักปลูกมีกินพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า อัน หัดปลูกผักปลูกมีไว้เนาะพ่อเนาะ มันค่อยสิได้อยู่ได้กิน
ก็ เป็นการ ทดสอบเป็นการทดลองแล้วก็ บ่พากันได้ปลูกผักปลูกหญ้า กินจักเทื่อมีแต่ซื้อ
จ้ะ จ้ะ
อ่าส่วนใหญ่
เราก็เลย เราก็เลยปลูกผัก แบบ อ่าบ่ใช้สารเคมีจ้ะ
แม่น
เราใช้ผงชูรสไข่ไก่ นมจืด อันกระทิงแดงเอ็มร้อยจั่งซี้เราก็มาหมักเนาะพ่อเนาะ
เราก็ทดลองไปเรื่อยๆว่าปลูกผักอันใดมันได้ผล
จ้ะ
อ่าปลูกผักเบิ่งธรรมชาติของผัก
แม่น
อ่าเบิ่งธรรมชาติของผักแล้วเราก็ จะค่อยๆปรับปรุงค่อยๆหาประสบการณ์ในการปลูกพืชนะครับ เพื่อที่จะ พัฒนาต่อไป
จ้ะอันนี้ก็เป็นกล้วยน้ำว้าเนาะพ่อเนาะ
ไว้นะว่า
เราก็หัดปลูกหัดหยังไว้ เพราะว่าอนาคตข้างหน้าห่า เกษียณเนาะเราก็สิได้มีของอยู่ของกินเนาะพ่อเนาะ
แม่นอยู่ แม่นอยู่
จ้ะ กระท่อมน้อยปลายนานี่ก็ เอาไว้ถ้าพักผ่อนหย่อนใจ ห่ามีเงินมีคำเก็บเงินเก็บคำได้ก็สิอาจสิเฮ็ด บ้านหลังมินิมอลไว้ทางนั้นจ้ะ อาจสิเป็นบ้านน็อกดาวน์หรืออาจสิเป็นบ้าน อิหยังจั่งค่อยว่าห่ามีเงินเฮ็ดเนาะ
โครงการก็จะมีบ้านอยู่ที่ทุ่งนาเนี่ยแหละ
โครงการสิเฮ็ดบ้าน หลังน้อยๆไว้นี่เป็นบ้านสวนจั่งซี้แหมจ้ะ
แม่นพออยู่พออาศัย
นี่ล่ะพอได้ซนได้อยู่ อันนี้ก็ เอ้าจำบ่ได้ว่าลิ้นจี่หรือว่าอัน มะยงชิดเด้อมันต้นมันใบมันคือกันเนาะ อันนี้บ่แน่ใจว่า ต้นอีหยังแต่ว่า
ก็ค่อยๆเอาผลไม้มาลง
นั่นล่ะ เราก็เริ่มทยอยใส่
เท่าละต้นสองต้น
ลงผลไม้แล้วจ้ะนี่ มาเบิ่งบักพริกพี่แหลม ดกบ่พี่น้อง เบิ่งนะต้นน้อยๆดกดกเด้อพุ่นน่ะ
<laughs>
อัน พี่แหลมอัน กำจัดเพลี้ยกับกำจัดมดโดยการเอา ขี้เถ้าที่เรา สุม ใบไม้เศษใบไม้น่ะเราก็มาโรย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  โรยไว้แล้วก็โรยข้างล่างไว้มดบ่มีแหมพี่น้อง ดีดีก็จังว่า นี่
เนี่ยมาแล้วอีกแล้วเห็นบ่
จ้ะเริ่มมาอีกแล้ว
นี่เห็นบ่
มดเริ่มมาอีกแล้ว
หางมด
นี่พี่น้องเบิ่งดู เบิ่งดู สูตรของพี่แหลมเนาะเอาอั่น ขี้เถ้าแหม ผสม น้ำ เอาขี้เถ้าเราน่ะไปแช่น้ำไว้ยามมื้อเช้าเราก็เอาขี้เถ้าที่มันน้ำที่มันใสๆของขี้เถ้าน่ะมาผสมน้ำแล้วก็มาฉีดป้องกันหนอนแมลงนี่พี่น้องจะเบิ่งละเบิ่งละเบิ่งป๊าดมาเบิ่งบักพริกข่อยดูพุ่นน่ะ ดกบ่ <laughs> สูตรบ้านๆเด้พี่แหลมเฮ็ดแบบสูตรบ้านๆแบบ เออเฮ็ดแบบสูตรอินทรีย์แบบบ่ใช้สารเคมีจั่งซี้แหมจ้ะดกดกพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย นั่นล่ะ เอ้ามื้อนี้ก็มาถ่ายสู่พี่สู่น้องเบิ่งว่า เราเฮ็ดหยังแหน่
ต่างคิดฮอดคิดถึง
การเกษตรเราเป็นจั่งใดแหน่มันไปหน้ามาหลังบ่
<laughs>
ต่างคิดฮอดคิดถึงพี่น้องป้องปาย
แล้วรายการเกี่ยวกับงัวควายเนี่ยแฟนคลับเราได้ถามบ่
ถามอยู่จ้ะ
ถาม
เพิ่นว่าพี่แหลมไปถ่ายคลิปไอ้อ้วนสู่เบิ่งแหน่ซั้นว่าน่ะ
แต่ก็จะมีคือเก่า
มีคือเก่าล่ะพี่น้องเดี๋ยว
เออมีคือเก่า
ขอเวลาจักหน่อย จ้ะ
แม่น
เราตอนนี้สวนเราก็ เอ่อใกล้สิลงตัวแหน่แล้วล่ะจ้ะ ตอนนี้ได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะพ่อเนาะ
จ้ะ
ถึงบ่
ก็ยังบ่ถึงดอกเว้าเว้าถึงแต่ว่าก็จะมีการพัฒนาไปเรื่อยๆควบคู่กับ
ยังบ่ถึงแม่นบ่ ประมาณจัก จ้ะ
อ่าอาจจะ นี่ล่ะประมาณอาทิตย์หน้าหรือว่าประมาณเดือนมีนาคม
จ้ะ
เริ่มถ่ายทำ อ่ารายการ ESan review แบบ อ่าเริ่มต้นใหม่
จ้ะ
แบบว่าเป็นการรีเมคเขาเอิ้น
จ้ะรีมิกซ์แม่นบ่จ้ะ
รีเมคอีสานรีวิวใหม่แล้วก็เพิ่มรายการที่น่าสนใจ หลากหลายขึ้นแล้วก็เฮ็ดให้มีคุณภาพหลายขึ้น
จ้ะ พ่อวัดถามพี่น้องเราแหน่จ้าว่าสวนเราเป็นตาอยู่บ่
เอาพี่น้องเบิ่งแล้วเป็นยังไง
<laughs> เป็นตามาเล่นมาเยี่ยมมายามนำบ่จ้า
เอาสั้นติ
คันพี่น้องอยากมาก็มาได้เด้อจ้า
แม่นอยู่
พ่อวัดเปิดให้พี่น้องเราเข้ามาเล่นนำบ่
ก็ ก็ได้อยู่
เนาะ
พิกัดเด้พิกัด
หาผู้ใดเพิ่นมักคือเราเนาะพ่อเนาะ
แม่น
หาเพิ่นอยากมาเบิ่งโอ๊ยมาเล่นนำมาเบิ่งผักเบิ่งหมี่เบิ่งอยู่สวนดอกไม้ดอกไหลแต่ก็บ่ทันได้งามดอกพี่น้อง แต่ว่าก็พอได้พักผ่อนหย่อนใจอยู่จ้า
เริ่มต้น พิกัดคืออยู่ที่บ้านโนนรัง
พิกัดอยู่บ้านโนนรัง
ตำบลนาชุมแสงเนาะ
จ้ะ
ภูเวียงขอนแก่นพี่น้อง
จ้ะ
นอกจากพ่อวัดกับพี่แหลมแล้วก็เขาก็ พี่น้องที่ขึ้นฮอดไอ้อ้วนควายดอนขึ้นฮอดน้องอุ้ยก็สามารถที่จะไปยามได้คือกันขึ้นฮอดน้องยาขาว
จ้ะ จ้ะ
ของแม่กองก็ไปสามารถที่จะไปยามได้คือกัน
จ้ะ
เพราะว่าอยู่บ่ไกลกันเนาะ
จ้ะแม่น
มาเฮาก็ อ่า ถ้ามาหาผู้ใดผู้หนึ่งก็สามารถที่ติดต่อกันได้ทันที
จ้ะเอาพ่อวัตรมื้อนี้ก็บ่เว้าหลายยายห่าง
จ้ะ ใหญ่ แม่น
ต่างคิดฮอดคิดถึงกันจ้ะ
พอบ่ให้ลืม
พอบ่ให้ลืมกันพี่น้องอย่าลืมติดตามไว้ในเด้อจ้ะ ESan review จ้าผู้ใดเข้ามาแล้วคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปแหน่เด้อจ้าคิดฮอดคิดถึงผู้ใดก็คอมเมนต์ไว้เด้อจ้าเด้อพี่น้องเด้อเอามานี่ความสุขตรงนี้กับพี่กับน้องสุผู้สุคนจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ